กรรมหลักที่ตกแต่งให้รูปงามในลักษณะต่างๆหลักง่ายๆคือคนตามใจกิเลสจะมีรูปทราม ส่วนคนงามจะงามเพราะสละกิเลสกรรมที่ตกแต่งให้รูปงามนั้นเป็นกรรมประเภทที่ปรุงแต่งจิตให้เกิดความผ่องใส มีความขาวสะอาดสว่างรอบปราศจากมลทิน และกิริยาที่จะก่อให้เกิดลักษณะดังกล่าว ก็ไม่พ้นเรื่องของการสละความตระหนี่ และการรักษาความตั้งใจไม่เกลือกกลั้วกับความชั่ว โดยตีกรอบความประพฤติทางกายและวาจาให้ อยู่ในศีลธรรมอันดีนอกจากนี้ยังมีเรื่องของอาการทางใจและวิธีคิดต่างๆประกอบอยู่ด้วย 1 ทำทานด้วยศรัทธาขอให้ดูเถิดคนส่วนใหญ่แม้ชอบทำทานก็มักทำทานด้วยจิตที่แห้งแล้งทำแล้วก็ถือว่าแล้วกัน น้อยคนนักจะทราบว่าแม้อาการทางใจในขณะทำทานก็มีผลใหญ่หลวงกับรูปร่างหน้าตาได้ ดังเช่นที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าผลของการให้ทานด้วยศรัทธาจะทำให้เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากและเป็นผู้มีรูปงามชวนพิศ น่าเลื่อมใสผิวพรรณงามยิ่ง 2 รักษาศีลได้สะอาดครบศีลจะมีส่วนช่วยปรุงแต่งหน้าตาให้ดูดี จริงๆต่อเมื่อสะอาดหมดจดในข้อ 1-1 ต้องจารไนกันด้วยความรู้สึกยามเมื่อตาเห็น ศีลแต่ละข้อจะก่อให้เกิดความรู้สึกทางใจดังนี้ 1 อยากปกป้องชีวิตสัตว์ทำให้หน้าตาใจดีเห็นแล้วสงบเย็น 2 ไม่เพ่งเล็งอยากได้ทำให้หน้าตาน่าไว้ใจเห็นแล้วเชื่อถือ 3 ซื่อสัตย์กับคู่ครอง ทำให้หน้าตามีเสน่ห์ชวนอบอุ่นใจ เห็นแล้วอยากเป็นคู่ด้วย 4 ไม่คิดปั้นคำลวงทำให้หน้าตาใสซื่อเห็นแล้วนึกเอ็นดู 5 ไม่เกลือกกลั้วสิ่งเสพติดมึนเมา ทำให้หน้าตาดูเป็นคนมีสติปัญญาดีเห็นแล้วเชื่อว่าไม่ใช่พวกคิดอ่าน ฟุ้งซ่านเหลวไหล 3 อาการทางใจและวิธีคิดบางคนแม้ทำทานและรักษาศีลมาดีในแบบที่จะทำให้สวยหล่อแต่เป็นผู้ที่ฉุนเฉียวง่าย เก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆมาคิดมากใหญ่โต อย่างนี้ก็มีผลกับรูปร่างหน้าตาและผิวพรรณทั้งในชาตินี้และในชาติต่อๆไปได้มาก ดังเช่นที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม เป็นคนมักโกรธมากด้วยความแค้นเคืองถูกเขาว่าเล็กน้อยก็ขัดใจโกรธเคืองพยาบาทมาดร้ายทำความโกรธความร้ายและความขึ้นเครียดให้ปรากฏเขาตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกและเพราะมีความข้องติดอยู่ใน กรรมเช่นนั้นแม้ตายไปไม่เข้าถึงอบาย ทุคติวินิบาตนรกถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังก็จะเป็นคนมีผิวพรรณทราม กรรมที่มีอิทธิพลปรุงแต่งรูปร่างหน้าตาให้กระเดียดไปในทาง111 งามแบบสง่า บางคนมีรัศมีงามจับตาเห็นเด่นแต่ไกลอยู่ตลอดท่วงท่าเวลาจะนั่งจะเดินดูมีความจับตาจับใจแปลกประหลาดกว่าคนธรรมดาในอดีตชาติพวกนี้เคยทำบุญกับผู้มีคุณวิเศษเช่นสมณะที่พยายามเพียรเพื่อละกาม เวลาทำบุญทำด้วยความเคารพลึกซึ้ง จะจัดถวายทานใดก็นิยมพิธีรีตองที่งดงามโดยมีเจตนาให้เกียรติผู้รับส่วนในแง่ศีลธรรมนั้นเวลาจะทำผิดอะไรเห็นแก่หน้าพ่อแม่และวงตระกูล ไม่ทำตามอำเภอใจเพียงเพราะเห็นแก่กิเลสตนเองแต่ถ้าไม่ค่อยเป็นคนรักเกียรติผิดศีลผิดธรรมเก่งอย่างนี้แม้ทำบุญด้วยความเคารพก็จะได้ผลเป็นความงามสง่าแบบแปลกๆไม่ดูดีเต็มร้อยคือบางมุมเหมือนหงส์ แต่บางมุมเหมือนกาก็ได้2งามแบบอ่อนหวานความอ่อนหวานดูเป็นธรรมชาติประจำเพศของผู้หญิงแต่ความจริงก็คือมีผู้หญิงไม่กี่คนที่เห็นแล้วทำให้อยากออกปากวิจารณ์ว่าหน้าหวานจริงส่วนใหญ่จะธรรมดา เอียงไปทางจืดชืดหรือทางคมคายกันในอดีตชาติพวกที่หน้าหวานนั้นเคยพูดจาอ่อนโยนใช้ถ้อยคำหวานหูโดยมีเจตนาให้คนฟังรู้สึกดีไม่ใช่พูดหวานแต่จิตใจซ่อนแฝงความประสงค์ร้ายอย่างใดอย่างหนึ่งไว้ และไม่ใช่พูดหวานในลักษณะแกล้งดัดจริตเวลาทำบุญจะทำด้วยความนุ่มนวลผู้หญิงแสดงท่าทีชดช้อยผู้ชายแสดงท่าทีบนอกอ่อนน้อม3งามแบบฉูดฉาดจัดจ้านบางคนสวยหรือหล่อแบบคมเข้ม ดูว่าบาดตาบาดใจก็ได้หรือดูว่าหน้าเขม่นชวนให้อยากชิงดีชิงเด่นกันก็ได้ในอดีตชาติพวกนี้เวลาทำบุญจะมีจิตคิดออกหน้าออกตาชอบทำให้คนเห็นเยอะๆเป็นจุดเด่นเป็นความสนใจซึ่งแง่ดีคือเป็นแรงบันดาลใจให้คนเห็น อยากเอาตามแต่แง่เสียคือเป็นที่หมั่นไส้ได้และจิตของคนชอบเป็นจุดเด่นในงานบุญนั้นมักพ่วงเอาความโลภเข้าไปเจืออยู่ในบุญพร้อมจะปรจิตจากบุญเป็นบาปได้ทันทีที่มีการแข่งแย่งชิงดีทางหน้าตากันสี่งามแบบเรา ความรู้สึกทางเพศบางคนถูกจัดให้เป็นสัญลักษณ์ทางเพศโดยไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ปรากฏตัวยังไม่ทันอวดเนื้ออวดหนังสักเท่าไหร่ด้วยซ้ำในอดีตชาติพวกนี้เคยทำบุญแบบหวังผลทางรูปร่างหน้าตาโดยเฉพาะ แบบที่ดึงดูดใจเพศตรงข้ามมากๆ5งามแบบน่าเอ็นดูเหมือนเด็กๆบางคนหน้าอ่อนเยาว์ตลอดชีวิตดาราบางรายอายุจะ50อยู่แล้วยังได้เล่นบทหนุ่ม30โดยไม่ต้องอาศัยการแต่งหน้าหรือเทคนิคการถ่ายทำเข้ามาช่วย ในอดีตชาติพวกนี้เคยถวายเครื่องบำรุงสุขภาพเครื่องชะลอความชราให้แก่สมณะหรือพราหมณ์ โดยมีเจตนาจะยืดอายุของพวกท่าน ให้พวกท่านมีความอ่อนกว่าวัยเพื่อเป็นประโยชน์กับโลกต่อไปนานๆนอกจากนั้นยังมีศีลข้อแรกสะอาดหมดจดไม่เบียดเบียนชีวิตอื่นแม้ด้วยความคิดหกงามแบบแปลกประหลาดบางคนมีหลายมุมมองเหลือเกินบางมุมดูแล้วดีอีกมุมดูแล้วชอบกลเอาไปบอกต่อได้ยากกว่างามหรือไม่งามกันแน่ ต้องให้ดูเอาเองในอดีตชาติพวกนี้มักทำทานพอประมาณ รักษาศีลพอประมาณ แต่ชอบมีความคิดแหวกแนวพิลึกกึกกือไม่ค่อยลงใจสนิทกับทานและศีลยกตัวอย่างเช่นเป็นยอมใส่บาตรพระกับญาติได้ แต่ก็มักมาพูดทีหลังว่าจะทำไปทำไม น่าจะเก็บไว้กินเองมากกว่า หรือยอมรักษาศีลไม่ประพฤติผิดทางกามกับใคร แต่ก็ชอบไปยั่วเย้าให้เขามาอยากมีเพศสัมพันธ์แบบผิดๆกับตนความคิดซ่อนแฝงที่ขัดแย้งกันกับพฤติกรรม ทำนองนี้แหละที่ทำให้สวยหล่อแบบแปลกๆแบบที่สมัยนี้เรียกกันว่าสวยไม่เสร็จหล่อไม่เสร็จคือเหมือนยังปั้นไม่ครบหรือครบแต่ว้าแหว่งบางส่วนเหมือนหายหายไปไม่เต็มบริบูรณ์